นี่มาทำไก่ใต้น้ำครับน่องไก่แล้วก็เครื่องในไก่ครับ มีกระเทียมมีหอม มีใบมะกรูดมีไข่แล้วก็ใบกะเพราแล้วก็พริกครับ แล้วมีต้นหอมผักชีซอย พริกไทยอ่อนใส่เกลือลงไป ข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมรากผักชี โขลก เครื่องแกงให้เข้ากันจักหน่อยก่อนจะได้หอมๆครับ ก็จะประมาณนี้ปรุงเครื่องไปเลยครับซอสไฟเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยกับชูรสนิดหน่อยเกี่ยวเกลือใส่เราใส่อีกหน่อยนึงครับ ปรุงให้รสจัดๆไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เอาเครื่องนี้ใส่ไปเลยทุกอย่างใส่ไปเลยครับ ใบมะกรูดฉีกๆจักหน่อยครับมันจะได้หอมๆคนให้เข้ากันไป เอาไก่มาคลุกไปเลยครับ เครื่องในไก่แล้วก็ไก่นะครับ คลุกไปเลยอู้ อาจจะเยอะเนี่ย นะครับค่อยๆคลุกกันไป คลุกเข้าคลุกเข้ากันไป ใส่หม้อหนึ่งเลยครับ เอาไปแล้วครับน้ำที่หนึ่งน้ำที่หนึ่ง น้ำสองแล้วครับตอนนี้น้ำที่สามแล้ว ตอนนี้ก็สุกใช้ได้แล้วครับ มาแล้วไก่ใต้น้ำลองชิมมึงดู เป็นไงให้ใครภูมิชิมดู
อืมแซ่บครับ
ได้ครับ นุ่มดีปะ
นุ่มเดียวมันหอมครับ
หอมหอมเครื่องเครื่องปรุง แซ่บแซ่บ อืม